สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สนามยิงปืนเมืองแปดริ้วอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบกระสุนเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นจุดสี่ห้า นี่ ตัวนี้เป็น ซี เอ็ม เจ Major ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะ เคยทำรีวิวไปแล้ว ใครไม่เคยดูก็ลองย้อนคลิปเก่าๆดูครับ ตัวนี้เป็นแจ็คเก็ต Hollow Point ของ Bullet Master ซึ่งผมยังยังหายี่ห้ออื่นมาทดสอบร่วมไม่ได้เลย ผมยัง เพื่อนผมยังไม่ได้เข้าวังบุรพาก็เลยยังไม่ได้ฝากซื้อมา ก็เลย เอาตัวนี้มาลองยิงดู ยิงดูกลุ่ม ซึ่งผมก็เคยเคยยิงไปแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่เคยอัดวิดีโอ เดี๋ยววันนี้ยิงให้ดู แล้วก็ จุดสี่ห้าตัวนี้ตัวเมเจอร์ที่ ถีบ ไม่หนัก หน่วงเท่าไหร่ ในความรู้สึกในวันนั้นนะ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะลองลองดูกลุ่มอีกทีนึงเพราะผมเคยยิงไปแค่ก็ไม่ถึงกล่องอะเนี่ยกระสุนเหลืออยู่นิดนึง ผมยิงไม่ถึงกล่อง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองดูอีกทีครับ ว่ามันจะเหมาะกับผมไหม โอเค เรามาเริ่มกันเลยที่ลูก หัวรูเนาะ แจ็คเก็ต Hollow Point ของ Bullet Master ด้วย Glock สามสิบ อันแสนสั้นของผม ซึ่ง ไปผ่านการ fitting และการทำให้ยิงลูกหัวตัดได้มาแล้ว ก็หลังจาก fitting แล้วก็ยังยังไม่เคยลองยิงเลย ก็ได้จะได้ลองดูกลุ่มไปด้วย นะครับ อุ้ยลั่นขอโทษ กิ๊บแตก ไม่ได้ยิงนาน โอเค อันนี้เป็นหัวบอลเมเจอร์นะฮะ Major IPSC โอเค เมื่อกี้ทำ jacket hollow point ลั่นไปนัดหนึ่ง พลาดพลาดผมพลาด นิ้วพลาด นี่ฮะ jacket hollow point ที่ลั่นไปนัดหนึ่ง มันกินสูงไปหน่อย แต่ว่า กลุ่มเดิมยังคงอยู่สามประมาณสามนิ้ว ก็ ผมถือว่ายังเอาอยู่นะ ถ้าเป็น jacket hollow point อ่ะ มันก็ ถ้ากลุ่มมันแค่แค่สามนิ้วอ่ะ มันโอเค แล้วก็ อันนี้ของ Thai Arms Major นี่นะฮะหนึ่งสอง สามสี่ตัวนี้น่าจะร้อยรูเพราะกระดาษมันทะลุ กลุ่มมันก็เนี่ยครับ กลุ่มกว้างไปหน่อย ผมยังเอาไม่ค่อยอยู่จริงๆแหละ กลุ่มประมาณเนี่ยห้านิ้ว สี่ห้านิ้วโดยประมาณนะฮะ ก็คิดว่า ถ้า ลูกเมเจอร์เนี่ย เดี๋ยวทดไว้ในใจก่อน ว่าจะใช้เป็น เอฟ เอ็ม เจ ที่ใช้ติดปืนหรือเปล่า แต่ว่า Jacket Hollow Point ตอนนี้ผมยังไม่มีทางเลือก ผมก็ได้ สามารถจำตอนนี้ก็จำจำเป็นต้องใช้ตัว Bullet Master ไปก่อน เพราะยังยังหายี่ห้อใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวไว้ใกล้ๆก่อน สักเดือนสองเดือนเนี่ยฮะ ถ้าเพื่อนผมเข้าวังบุรพาเดี๋ยวผมคงฝากซื้อใหม่ หา jacket Hollow Point มายิงเทียบใหม่อีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็ หา หามาแล้วก็มาซ้อมอย่างเงี้ยครับ มา test กลุ่มกระสุนแล้วก็ ซ้อมยิงดูว่าเราเอาอยู่ไหม อย่างเนี้ย jacket Hollow Point เนี่ย ผมไม่ได้ยิงนานไง เอาไม่ค่อยอยู่ grip แตก มือยิงลั่นอีกต่างหาก เพราะฉะนั้น ผมต้องต้องซ้อมอย่างต่ำๆเนี่ย ซ้อมสักกล่องหนึ่ง แล้วก็ ติดปืนไว้อย่าง แม็กผมมันได้สิบ แม็กยาวมันสิบสามเนาะ ก็เก็บไว้สิบสามลูกที่เหลือก็ เอามาซ้อมยิงให้หมด ทีนี้ก็ลองลองดูครับว่า มันจะเป็นยังไง เราจะเอามันอยู่ไหม เราจะคุ้นเคยกับมันได้ไหม อย่าลืมครับ ได้ลูกปืนมาหรือว่าได้ปืนมาเนี่ย สร้างความคุ้นเคยกับมันให้ได้ก่อนครับ เวลาเราใช้เราจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ